สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านอาจารย์ธนวุฒิพอดีเพิ่งมีข่าวล่าสุดคือมีผู้หญิงท่านหนึ่งเข้าไปแจ้งความว่าตัวเองเนี่ยถูกแฟนหลอกให้เพื่อนเขาเนี่ยมาร่วมเซ็กหมู่หรือว่าสวิงกิ้งเนี่ยจะมีความรับผิดเกี่ยวเพศทางอาญาอะไรบ้างไหมครับ
ครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ ปกติแล้วความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก
ครับ
เดิมนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้แก้ไขเนี่ย เขาใช้คำว่าผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาตัวเอง
อืม
เนี่ย พอตอนหลังเนี่ย
กฎหมายเก่านะครับเนี่ย
ใช่กฎหมายเก่าพอมีการแก้ไขใหม่เนี่ยเขาตัดคำว่าไม่ใช่ภรรยาตัวเองออก ก็หมายถึงว่าผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นใช่ไหมฮะแต่นี่ผู้อื่นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไม่ใช่ภรรยาแล้ว
น่า
ถ้าเป็นภรรยาแต่เน้นนะครับต้องเป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายจดทะเบียนสมรส
น่า จดทะเบียนสมรสกัน
ก็มีความผิดได้ใช่ไหมครับลักษณะนี้เป็นต้นแต่เนี้ยคือก็ต้องดูว่ากรณีภรรยาอาจจะมีเหตุลดโทษไงใช่ไหมฮะ
น่าจะมีมาตราสองร้อยเจ็ดสิบหกวรรคสี่บอกว่าถ้าเป็นคู่สมรสเนี่ย
ใช่
มีเหตุลดโทษได้ไหมอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่คือตอนเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเป็นการกระทำชำเราแบบธรรมดาใช่ไหมฮะอยู่กันสองคนแล้วก็ประทานโทษนะภรรยาไม่ยอมแล้วเราไปกระทำชำเราอย่างเงี้ยวรรคท้ายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นการกระทำระหว่างคู่สมรสเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ถ้าประสงค์จะอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาต่อไปอภัยกันอย่างเงี้ยศาลก็จะลงโทษน้อยกว่ากำหนดไว้เพียงใดก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขคุมประพฤติอะไรก็ว่ากันไปนี่คือเป็นเหตุที่เขาให้วรรคท้ายสำหรับกรณีสามีภรรยาที่ทำกันแค่
อ่า อ่า ภรรยา อ่าต้องดูข้อเท็จจริงด้วย
มี ปัญหากันแค่สองคนแต่จากตามข่าวเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ เขาว่าเป็นแฟนแต่ไม่แน่ใจว่า
เป็นแฟนหรือแม้กระทั่งเป็นภรรยาก็ตามเนี่ยกรณีนี้ไม่ใช่เป็นการกระทำชำเราธรรมดา
ครับ อืม
ถ้าเขาอ้างว่าเขาไม่ยินยอมการลักษณะการที่ว่าถูกหลอกไปผมไม่แน่ใจตามข่าวใช้สวิงกิ้งเลยนะครับก็แล้วแต่แต่ถ้าไม่ยินยอมเนี่ยมันจะเข้าลักษณะของการโทรมหญิง
นะครับ อ่าลักษณะโทรมหญิงเป็นยังไงครับ
ลักษณะของการโทรมหญิงเนี่ยนะครับก็คือเป็นลักษณะตามมาตราสองร้อยนะครับเจ็ดสิบหกนะครับวรรคสามคือการลักษณะโทรมหมายถึงก็ต้องมีการข่มขืนกระทำชำเราและมีการผลัดเปลี่ยนกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
หมุนเวียนกัน อ่า
ใช่ไหมฮะคือต้องไม่ยินยอมนะฮะนะถ้าเกิดยินยอมคนนึงแล้วอีกคนนึงไม่ยินยอมอย่างเงี้ย
อ่าอาจจะไม่ไม่เป็นโทรมแล้ว
ก็ไม่เป็นโทรม ลักษณะเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ยินยอมเนี่ยจะเป็นลักษณะของการโทรมหญิงซึ่งโทษโทษจะหนักกว่าการกระทำชำเราทั่วๆไปนะครับต้องระวังโทษตั้งแต่นะครับเริ่มต้นนะสิบห้าปีถึงยี่สิบปีปรับตั้งแต่ สามแสน ถึง สี่แสน บาทหรือจำคุกตลอดชีวิตซึ่ง
กรณีไม่ยินยอมซึ่งซึ่งเป็นโทรมเนี่ยครับ
ใช่
กรณีสามีเขายังมีโอกาสได้ลดโทษไหมครับ
ไม่มีครับต้องต้องบอกว่ากรณีสามีหรือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
อ๋อ ครับ
จะเป็นเหตุลดโทษอย่างที่บอกมาเมื่อตอนต้นเนี่ยจะต้องเป็นการกระทำชำเราธรรมดา
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นการโทรม
ก็คือเป็นการกระทำชำเราตามวรรคหนึ่ง
ใช่
ไม่ใช่การโทรมตามวรรคสาม
ใช่แล้วถ้าเกิดตามข่าวยิ่งถ้าไม่ได้จดทะเบียนกันด้วยยิ่งแล้วกันใหญ่แต่ถ้ายังไงจะจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องของการโทรมเนี่ยนะครับยอมความไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า ครับ อืมเป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะครับ
นะครับ ครับแต่เนี้ยคือก็ต้องดูนะครับอย่างที่ผมบอกโทรมเนี่ยนะครับ ต้องเป็นลักษณะของการที่ข่มขืนกระทำชำเราคือไม่ยินยอม
อืม
ใช่ไหมฮะถ้าเกิดฝ่ายหญิงยินยอมหรืออะไรเหมือนที่ตามข่าวอีกคู่กรณีเขาอีกฝ่ายนึงเขาอ้าง
ครับ
เขาอ้างว่าเป็นกรณีที่ฝ่ายหญิงยินยอมเนี่ยมันก็จะไม่เป็นโทรมละ
อืม
ใช่ไหมฮะลักษณะนี้เป็นต้นตอนนี้เห็นได้ข่าวว่ามีการถ่ายคลิปไหมครับอาจารย์ณัฐพล
ในกรณีการถ่ายคลิปแล้วมีการบันทึก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบันทึกภาพบันทึกเสียงเอาไว้เนี่ยประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ครับ
สองร้อยแปดสิบทับหนึ่ง บอกว่า ถ้ามีการกระทำชำเราหรืออนาจารแล้วเพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบสำหรับตนเองหรือผู้อื่น คลิปนั้นเนี่ยครับ แม้ว่าแสวงหาประโยชน์สำหรับตนเองไม่ได้เอาไปให้ผู้อื่น เอาไปไม่ได้เอาไปขายไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็มีความผิดแล้ว ซึ่งต้องรับโทษหนักกว่าเดิม ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบแปด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไปหนึ่งในสามส่วนของโทษนั้น
ครับนี่คือแยกส่วนนะครับคือกระทำชำเราโทรมก็มีความผิดแล้วถ้าคน
อืม ส่วนอัด วิดีโอ
อัดวิดีโอด้วยก็จะมีแยกเฉพาะความผิดว่าอัดคลิปใช่ไหมฮะ
ครับ ถ้าอัดคลิปไม่พอไปขู่เรียกเงินว่าทีหลังถ้าไม่ยอมมาให้โซมเอ่อไม่ยอมมา
อาจจะเป็นรีดเอาทรัพย์
อาจเป็นรีดเอาทรัพย์ได้อีก เป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ได้อีก
ครับถ้าไป เรียกเอาเงินเขา
อ่านี่คือภาพรวมของการกระทำความผิด
นะครับ
ซึ่ง อ่า ต้องดูข้อเท็จจริงไปด้วยนะครับท่านอาจารย์ส่วนใครมีข้อสงสัยประการใดสามารถติดต่อเรามาได้ที่เพจ
ใช่ครับ
BACKbone MCOT นะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ